สวัสดีค่ะเพื่อนๆในช่องของครู Puli ทุกคนนะคะครู Puli ก็จะมาพูดถึง การเป็นนายหน้าสินค้าเนาะมันก็จะมี 2 แบบก็คือคนที่เขามีสินค้าของเขาเองนะคะสินค้าที่เขาผลิตขึ้นมาเอง แล้วเขาก็ ทำไลฟ์ทำขายปักตะกร้าแบบนี้เองนะคะแล้วก็อาจจะแบบว่าแบ่งหมายความว่าสามารถที่จะคนอื่นสามารถที่จะ นำไปขายโฆษณาแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นเปิดรับนายหน้าเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะคะแล้วก็สำหรับตัวเราเราก็เป็นครีเอเตอร์ก็คือไม่ได้มีสินค้าของตัวเองนะคะอย่างของเราช่องหนึ่งของ Pop Beauty อย่างเงี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไปลงปักตะกร้าทำคลิปวิดีโอทำรูปภาพแล้วก็ปักตะกร้าไว้เพื่อนๆที่สนใจไปช็อปในนั้น เราก็ได้รับเป็นค่านายหน้า ก็แล้วแต่ชิ้นหนึ่ง200ร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นแบบ2อย่าง ทีนี้เวลาที่ตอนนี้เราไลฟ์สดคนที่มีสินค้าเป็นของตัวเอง สินค้าโรงงานเป็นของตัวเอง หรือผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะคะเขาก็จะมาไลฟ์สดนิยมมาไลฟ์สดด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าจ้างเป็นพนักงานมาไลฟ์สด ทีนี้คนที่เขาไลฟ์สดด้วยตัวเองเนี่ยเรามองว่ามันขายได้ดีดีมากเลย เพราะเขาเป็นคนที่รู้เรื่องสินค้าของเขาเองมากที่สุดนะคะเขาก็จะเห็นถึงบางทีเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของแพ็กเกจหรือว่าผลิตภัณฑ์เงี้ย เขาก็สามารถที่จะเล่าได้ รวมทั้งตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเขามีความรู้อยู่แล้วอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าในแต่ละขั้นตอนของกระบวนการผลิตนั้น เขาเป็นคนที่ดำเนินการในทุกขั้นตอน เวลาที่เขามาไลฟ์เนี่ยเขาก็จะได้รับความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เรียกว่าทำใน product ของเขานะคะ ในสินค้าผลิตภัณฑ์ของตัวเองในการไลฟ์สดเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็มียอดขายที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของสินค้า เดี๋ยวนี้เขาก็ ไลฟ์ทั้งไลฟ์ขายด้วย แล้วก็มีคลิปวิดีโอในส่วนของขั้นตอนการทำขั้นตอนการผลิตนะคะ แล้วก็ อาจจะทำคลิปหลังร้านในเรื่องของการตีกลับหรือว่าอะไรให้เห็นสภาพทั่วไปด้วย อันนี้ก็ เป็นลักษณะของคนที่มีสินค้าเป็นของตัวเอง แล้วเขาก็ไลฟ์สด ทีนี้คนที่ไม่ได้มีสินค้าของตัวเองก็คือนำสินค้ามาปักตะกร้า แล้วก็ไลฟ์สดเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนั้นนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาว่าเราไลฟ์ด้วยเจ้าของบริษัทเขาไลฟ์ด้วย เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราไลฟ์เราสังเกตเราไลฟ์ในช่อง Pop Beauty ในจังหวะนั้นเจ้าของบริษัทเขาก็ไลฟ์นะคะ ในเครื่องสำอางที่เราลงปักตะกร้าไว้ด้วย ก็จะมีคนไปดูช่องนั้นเยอะจำนวนมาก แต่ของเราก็แบบน้อยหนึ่งคนสองคนอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเรารู้สึกยังไงไหม เราคิดว่าความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ไลฟ์ตอนเย็นถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะไลฟ์6โมงเย็นถึง2ทุ่มประมาณ2ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็แต่จริงๆ2ชั่วโมงอ่ะเป็น2ชั่วโมงที่เรียกว่าดีแล้วมันควรจะเกินมากกว่า2ชั่วโมง เพราะบางที AI เขาจะไม่ได้นำส่งใน 30 นาทีแรกชั่วโมงแรกประมาณชั่วโมงที่2นะคะ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องเล็กใช่ไหมช่องเล็กเนี่ยก็ต้อง ใช้ระยะเวลานาน อย่างน้อยก็ 90 นาที ชั่วโมงครึ่งขึ้นไป ถึง 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะ กว่าที่ AI จะนำส่งผู้คนมาให้กับช่องของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าสินค้าของเขามีคุณภาพเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าของเราก็จะมีแฟนคลับผู้ติดตามสนับสนุนไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปซื้อช่องใหญ่นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเครือข่าย สาขาต่างๆ ที่มีสาขาย่อยนะของเขาก็ซื้อได้ เพราะว่าเขาอะไรหนึ่งเขาก็ชอบคนขายชอบการพูดโฆษณาหรือเป็นแฟนคลับหรือเป็นเพื่อนมันเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวว่า ถ้าเราเอาสินค้ามาแล้วบริษัทใหญ่เขาก็ไลฟ์ด้วย แล้วสินค้าของเราจะขายได้ไหมนะคะ มันก็เหมือนเป็นการกระจายสาขาสาขาเล็กสาขาใหญ่นะคะ แล้วคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ เพราะยังไงสินค้าต้นทางคือบริษัทหลักของเขานะคะ มีความน่าเชื่อถือมีคุณภาพอยู่แล้ว ถ้าเราเอามาจากเราปักตะกร้าสินค้าจากบริษัทหลักโดยตรงนะคะ ก็เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสต็อกสินค้านะคะ แต่เวลาลงเราเช็คให้ดีว่าสต็อกสินค้าเท่าไหร่ อย่างครู Puli เคยลงสินค้าคลิปวิดีโอ แล้วก็ลืมดูปริมาณสินค้านะคะในสต็อก ปรากฏว่าเอาเหลือน้อย ก็รีบรีบจัดการไปเอาตรงที่มีสต็อกสินค้าเยอะๆเป็นหลักหมื่นนะคะ ก็คือเป็นจำนวนตัว K 4.1K 8 จุดแล้วก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่นำสินค้ามาปักตะกร้าแล้วมีช่องบริษัทของเขาเองนะคะไลฟ์ด้วยทำงานด้วยเขาทำของเขาเองนั่นก็เป็นทิศทางการทำงานของบริษัทของเขานะคะ แล้วก็เขาต้อง การอยู่ได้ด้วยกำไรนะคะด้วยกำไรแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราไม่ต้องกลัวว่าของเราจะมีคนซื้อไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีบริษัทหลักของเขาไลฟ์สดด้วยขายด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีสาขาต่างๆ เหมือนกับสาขาย่อยก็จะมีคนซื้อให้ความชอบในช่องของเรานะคะ ให้การสนับสนุนอยู่แล้ว อยู่ที่การทำคลิปแล้วก็คุณภาพของการไลฟ์สดด้วยนะคะ